วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับฝนตกมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แสงสวยแสงสวยครับแสงสวยวันนี้เขานะเทวดาโอ้โหเทวดาเขาส่งน้ำมาให้ลอยกระทงนะครับวันนี้วันนี้มาดู พามาดูฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับไม่มีอะไรนะครับแม่ผมไม่ชอบแสงมันสวยมากเลยนะโอ้โหนี่นี่นี่ แหมไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับมันสีมันสวยอุ้ย ทางนี้นี่ครับตอนนี้ฟ้าฟ้าแรงลมลมลมแต่ไม่แรงเท่าไหร่แต่ฟ้าแรงโอ้โห ร้องดังมากครับเสียงเปรี้ยงเลยนะค่อยได้ยินเสียงนะครับจะได้เห็นแต่แสงนะครับแสงวิบวับวิบวับนะ แสงสวยแสงสวยวันนี้นะครับเทวดา ส่งน้ำมาให้ลอยกระทงนะครับก่อนที่จะลอยกระทงก็ไปดูฟ้ากันก่อนนะครับโอ้ยโอ้ย ตกแรงมากครับแรงแรง แรงจริงๆนะครับฟ้าก็แรงนะครับ วันนี้เลยถ่ายที่นนทบุรีนะครับนี่ครับฟ้านนทบุรี วิบวับวิบวับนะครับแสงสีสวยมากเลยนะครับ โอ้ยน้ำดูน้ำไหลนะครับน้ำไหลเจคานี่แรงมากนะครับตกแรงฟ้าแรงตกแรงครับวันนี้ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับฝนแรงมากนะครับโอ้โห เลยก็เลยโอ้ยแสงวิบวับวิบวับเปรี้ยงนี่โอ้โหนะสะเทือนหลังคาเลยนะครับ เสียงฝนเสียงดังแรงมากเลยนะครับตอนนี้โอ้โห แต่ผมก็นั่งตั้งกล้องเลยแหมตั้งกล้องถ่ายนะครับเนี่ย แม่สวยมากเลยนะครับสวยสวยสวยจริงๆนะครับ วับวิบวับวิบวับวิบวับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับนะครับ แหมน้องๆเขากลัวกันแล้วครับผมไม่ได้กลัวนะครับ ตั้งกล้องถ่ายเลยครับนี่โอ้โห แหมเป็นแสงที่สวยงามมากก็เป็นแสงสีสีออกสีทองครับสีทองสีทองแดงครับไม่ได้ออกสีเหลืองเหลือง ครับอันนี้ไม่ได้เป็นเส้นเหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วมันจะลงเป็นเส้นนะครับครั้งนี้จะลงแบบมีแสงวิบวับวิบวับนะครับโอ้โหโดน นะครับนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ได้มีน้ำลอยกระทงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปลอยกระทงกันนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม Lifestyles by NONT นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ